โอเค วันนี้เล่น เกม Minecraft ROBLOX นั่นแหละ เล่นเลยตัดต้นไม้ ตัดไม่ตัดแบบ ไม่ใช่ตัดแบบปกติ ตัดจากบนมาล่าง ความจริงเอาที่นี่เป็นบ้านอยู่ได้แต่ น้ำเต็มเลย เดี๋ยวถ้าบางไหนบาง หรือถ้าคลิปหน้าจะถ่ายอันนี้อีกก็ ตามใจ ไป ตัดไม้ ไม่น่ามีอะไรหรอก เล่นเกมชิวๆอย่าไปสนใจเรื่องอะไรมากให้มาก เอ้าแอปเปิ้ลมาจากไหน เอ้าแอปเปิ้ลมาจากไหน เออช่างมันเถอะ ทำของ ทำโต๊ะครับ ออกมา ทำแท่งไม้ ที่มันเขียนว่าอะไรเนี่ย มันเขียนว่าติด วาง ครับ ไม่ใช่ครับ ทำ ลงไป ลงไป หาที่ลงก่อน ไปข้างล่างดีกว่า โอเค ไม่อยากไปละ มีแต่น้ำ ตรงนี้ก็ รู้สึกไม่น่าอยู่ ขึ้นสองบล็อก ไม่ต้องลงเหมือง ฉลาด ไม่ต้องลงเหมือง ขุดจากใครก็ไม่รู้เอา ถ้ามีขิมเล่นด้วยนะช่วยกันฟาร์มรัวๆแน่นอน โอ้ยตก ทำ อุปกรณ์หิน ที่ขุดหิน ขวานหิน แล้วก็ที่ขุดดินละกันนะ ไม่รู้ว่ามาทำไม หรือหินก้อนหนึ่ง เอามาทำไม ที่ขุดอันนั้นก็เก็บไว้ใช้ให้หมด เจอหินใช้ที่ขุดไม้ก่อน มันจะได้ประหยัด เยี่ยม เฮ้ย อะไร บานาน่า เฮ้ย มันให้กล้วย มันให้กล้วยด้วย ผม ยอดเยี่ยมมีอาหารกินแล้ว มันมีคนให้กล้วยด้วย เอิม บล็อกไม่พอไปทางยากอะ น่าจะปีดรัน หรือเปล่าวะ ตรงไหนวะที่ขุด ตรงนี้เหรอขี้เกียจอะ ฟาร์มหินรัวๆ วัดวาร์ปได้ จะตัดไม่ได้ หยุดคลิปแล้วถ่ายใหม่นะมันวาร์ปได้จริงๆ ขิมเล่นไหม เล่นไหม โอเคขิม ไม่มาเล่นมั้งนะ
เออมีป้าจะมีอยู่นะ
แต่ โอเคเดี๋ยวขิมก็มาเล่นกันหน่อย โอเค มันชื่อด่านอะไรก็ไม่รู้แต่ที่แน่มันคือ Minecraft
โอเค ไม่เล่นแต่ขอเล่นในคอมแน่ขนาดในคอมพอดี
อะ ใบไม้ โอเคจะตัดไม้ละ อีกอย่าง ทั่วไปขิมจะเป็นนูบ ไม่ดิ แต่ขิมจะเป็นนูบ นะ เพราะว่าขิม เล่นในคอม เล่น ดีกว่าเล่นใน iPad เพราะในคอมมันถ่ายง่าย นะเดี๋ยวรอขิมแป๊บหนึ่ง อีกสักพักเลยแหละก็จะจนกว่าขิมจะมา
ป๊าป๊าเล่น iPad
ตอนนี้ก็ฟาร์มรัวๆไม่รู้ฟาร์มไปทำอะไร มาเล่นดี
แบตเหลือ30
โอเคแบตยังเยอะอยู่ ไม่ได้ใส่ไมค์ด้วย ไม่ได้ปิดโอเค น่าจะได้ยินชัดอยู่ละมั้งนะ แต่ขอให้มันได้ยินชัด
ที่จริงแบตเหลือ
ใช่ไหมขิม
อะไร
ขิมพูดด้วย
อะไร มีอะไร ที่จริง
ไม่รู้ได้ยินเสียงขิมหรือเปล่านะแต่ขอให้มันได้ยิน
แบต
เพราะว่าถ้าได้ยินนี่เกรียนแน่ หรือเปล่าอ่ะ
แบตมันเสื่อมแต่ต่อไปมันดี แป๊บเดียวมันตีหมดแป๊บเดียวมันหมดอะ
ฮ่า ว่าดูไข่วะนะ เอ้ย
อ้าวทำไมไม่ได้ดูอ่ะ
เอ้ยให้ไม้ให้ไม้
ไม่ได้ไปดู
เอาบล็อกไม้ไป
ดู
บล็อกไม้บล็อกไม้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้เธอขุดด้วย โอเค หนี ขิมไปไหน ตอนนี้ของก็ ไม่ค่อยมี
มาคันดู คันดูขึ้นสีเหลืองสีฟ้า
พื้น
คันดู
อยู่พื้นหญ้าอยู่พื้นหญ้า
ขึ้นสี ฮะ
อยู่พื้นหญ้ามาเลย ฮะไหนโอเคโอเค จะเอาอะไรมีที่ขุดดินมีขวานมีที่ขุด ฮะ
ขอที่ขุด
ฟาร์มหินให้ด้วยนะ โอเค
มีแล้ว
อย่าลืมอันนี้ด้วย
เอาของ
ไปฟาร์มมา ไม่ได้ฟาร์มในถ้ำด้วยนะฟาร์มบนบก โอเค นี่คือขิมนะ ขิมแน่นอน100% ถ้าไม่ใช่ขิมก็ ตีแค่หน่อย
ถ้าไม่ใช่ขิมแล้วขิมจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้เหรอ
นั่นแหละ วางโต๊ะครับ ไม่มันคือโต๊ะทำของ
วางไปวางที่อื่นเดี๋ยวก็ตก อะ
มันไม่ใช่โต๊ะครับมันคือโต๊ะทำของ
ไอ้พูดดีๆก็ไม่เป็นละ
ทำที่ขุดหินอันใหม่ว่าใครมีแค่อันเดียว
อ่าฮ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 ่า อ๋อเขาเสียสละน้องนะค่ะนี้เนี่ย
ฟาร์มสเกี้ยง เลยขิม
อะไร ตอนนี้ตีใจไหนก็ไม่ได้หรอกเขาเป็นคนวางเหรอขิมเนี่ยเขาเป็นคนวางเหรอรักขิมตัวเองมากก็ไง
ไม่หมายถึงเหลือให้แคนฟาร์มด้วย
โอ๊ยฟาร์มเองดิ
ขี้เกียจ
โอ๊ยไม่ขี้เกียจแบบนี้เนี่ยแหละ
แบบนี้แล้วมันทำไม
แล้วมันแหละ
ทำไม ทำไม
มันมีแหละ
ไม่เป็นไรมันไม่มีอะไร
ตรงนู้นมีตั้งเยอะตรงนี้ก็มีแล้วจะไปฟาร์ม
อ่ะเดี๋ยวให้ของอยู่นิ่งๆปิงปอง
โน่นโน่นหลังโน่นโน่นโน่นดูด้านหลัง
แตง อะไร
คันเปื้อนมันจะมาฆ่ากันมันถือดาบมา
โนโน ก็มีดาบไม่ใช่เหรอวะ
ไม่มี
ให้อ่ะ
ตอนนี้ไม่เก่งละ
คิดไม่ได้เล่นนานนานใช่ไหม เปี่ยง
เดี๋ยวเก่งนี้ ก็
ไป ลุมันลุมัน
ก็มีดาบไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมันตายวู้ เขาดิ มันหนีเลยอ่ะ เฮ้ย ขโมยชุดก่อไปใส่ไปเลย
แคนเดี๋ยวฉันให้ขนมปังสองอัน
เออ
แบ่งกันคนละสองอันเพราะมันมีสี่อัน
อีกอย่างนี้มันไม่ใช่มอดของอันนี้นะมันคือมันเป็นเกมแบบ Minecraft แบบอันเนี้ย คือมัน เฮ้ยเตาเผาอ่ะ เดี๋ยวฉันให้กล้วยเอากล้วยไป
ไหนอะ
เอา เดี๋ยวกล้วยเอาไป เยี่ยม
อันนี้ทางลง
ทำฟาร์มเลยไหม
ฟาร์มไปเยอะเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
ผมทำเหมืองให้
โอเค
คุยกับผู้ชมคุยกับผู้ชมไปเลย
โอเคช่วงหลังนี้ไม่มีอะไรเลย
โอ้ย
น่าเบื่อเอาง่ายๆ
โอ้ยก็พูดดีๆดิ
ฟาร์มดูสวยงามมากๆเป็นฟาร์มที่ดีที่สุดในเกม Minecraft อันนี้เลย
เดี๋ยวฟาร์มหิมะ โอ้ยใครมีที่ขุด มีที่ขุดเหล็ก
ไม่มี
ใช่
แล้วใครมันวางหินรอบบ้านเนี่ย แล้วหินไปไหน อ๋อหินลงไปฟาร์มหิน ใครมีขวาน2 อันเดี๋ยวใครไปฟาร์มไม้ให้
มีดาบอยู่สองอันน่ะ แค่เอามาจุดนี่ก่อนจะถึงแล้ว
น่าจะฟาร์มรัวๆเลยแหละ ไม่ต้องเอาเก็บใส่สร้างกล่องแล้วก็เก็บใส่กล่องไว้
ถ้าต้องการอะไรตอนเนี้ย
ไม่ต้องการอะไรเลย
ไม่ต้องการหินหรอ
แค่ขอให้ได้เหล็กหนึ่งอะแค่ขอให้ได้เหล็ก3ก็จะไปทำถังน้ำ
โอ้ยฉันไม่มีหรอก
ถังน้ำเอาไป ปลูกข้าวหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้จะได้ปลูก
โอ้ยก็อยู่ในเล็กไม่ใช่ทางเล็กเป็นป่าไม่ได้ทางธรร้มชาติอ่ะ
ไม่รู้จะได้ปลูกหรือเปล่านะคลิปนี
ขุดไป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 
ไม่ครับ EP 1
เอ้ยแล้วคันขึ้นไปทำไมบนต้นไม้ก็ตกมาตายหรอกไม่เกี่ยวไม่ขิงมาค่ะตก
ขุดไม้ ไม่ตัดไม้
เอาใครละลง หาบ้านไม่เจอ
ฮะ
แค่ไหนอะ
บนต้นไม้ ต้นเนี้ย ต้นที่มันค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆอ่ะ อ๋อมันจะอัดเสียงด้วยนะ ถ้าไม่อัดเสียงก็ไม่รู้ ว่าจะทำยังไง
แยกไปบ้าน
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
แล้วจำทางกลับบ้านได้ไหม
พอจำได้อยู่มั้งนะ
นิดหน่อย
ไปไปไปจำได้ว่าทางนี้ ใช่ทางนี้ทางนี้ อย่าลืมตัดไม้
เอ๊ะจำได้ว่าทางบ้านเราอยู่ นี่ไง บ้านเรา
จะตกใจไปทำไมมันก็
นี่ไงบ้านเราอยู่ตรงนี้จำได้
รู้ตั้งนานแล้วขี่ไม่ต้องบอก
แต่เดี๋ยวรู้ตั้งนานแล้วค่ะ
แล้วทำไมของ เริ่มต้นตอนนี้แคนควรจะล้ำหน้ากว่าขิมเพราะว่าแคนเล่มาเล่นก่อนแต่ ขิมล้ำหน้ากว่าแคนไม่รู้ทำไม ขิมขโมยของที่เพื่อนตายไปหมดเลย
ทำไม แล้ว
และส่วนของที่ โอเคช่วยขวานพัง
ฉันมีปัญญาแค่นี้จะเอาดาบ ได้ดาบ
ฮะ
มีไม้อยู่64แล้วก็อีก16มีหิน64แล้วก็อีก16
ขิมอยากได้บล็อกสร้างบ้านไหม ไม่ถึง
ตอนนี้ต้องการสร้างบ้านอย่าง
เอาไปไปไป
ตอนนี้ต้องการสร้างบ้านอย่าง
เฮ้ยคันได้นี้มาตอนไหนเนี่ย ของโคตรจำเป็น โคตรมหากาพย์ล้านล้าน มีโอกาส 0.05% ที่จะได้ไอสิ่งนี้
มีใบไม้อยู่ 64แล้วก็อีก57
มาในโลกที่ไม่มีเมล็ด
คันให้ก่อนตอนนี้ขิมมีใบไม้อยู่64แล้วก็อีก57
คันฮือขิมเอง
อะไร
คันฮือไอ้แมงกันนั่นขิมเอง
จะเอาไหม
ไม่เอา ลบ
จะเอาไหมกี่อัน มีต้นไม้
ฟาร์มดินรัวๆ
ฟาร์มไปเลยค่ะ
จะได้เอามาสร้างบ้านละมั้ง แต่แนะนำให้สร้างบ้านเป็นบ้านหินนะขิม
ฟาร์ม โอ้ยอย่าไปสร้างบ้านในบ้าน
ถ้าสร้างบ้านหินผู้เล่นใหม่ที่มันจะมาบุกบ้านเรา
ชาย
มันจะได้ขุดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นมือ มันจะขุดหินไม่ได้มั้งนะ
โอ้ยมันก็ขุดได้นั่นแหละ แต่มันแค่ไม่ได้หินมันจะขุดช้าไปนิดหน่อย
ขุดช้าแบบช้ามาก
ถ้าได้หินจะเอา
เนี่ยมันขุดช้าแบบ
มันเผาอะไรไว้ขุดไปก่อน ถ้าด้านที่บ้านค่ะเหรอ
เนี่ยแล้วไม่ได้หิน
เอาแล้วเขาถามไปไหนอะ
เนี่ยใต้ดิน
ใต้ดินตรงนี้ก็มีแล้วจะขุดไปใต้ดินอีก ใต้ดินทำไม
ฟาร์มหินรัวๆ
เนี่ยตรงนี้ก็มี
หลุมหลุมหลุมลงหลุมลงหลุม เอ้ยเดี๋ยวนะข้าวไม่ได้ถูกตัดใช่ไหม งั้นนึงไปดูข้าวก่อน เอ้ยข้าวโตแล้ว
ไหนไหนเดี๋ยวปลูกข้าวให้หาอาหารให้
ดีที่ข้าวมันโต ถ้าข้าวไม่โตนะ
ชิกะ
นั่นแหละ ยำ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 
ฉันจะลงไปแบบเร็วๆให้ใครดูนะ
ฮะ อะไร
ดูนะ
ไหน ยอดเยี่ยม
แต่เล่น
การลงที่จีเนี่ยที่สุด การลงที่ลงแล้ว
ถ้าใครเลือดน้อยๆอย่าโดดลงไปตายแน่
นั่นแหละ ใครเลือดน้อยอย่าใช้วิธีในลงเมือง และตอนนี้หันฟาร์มหินที่บ้านขิมอยู่
จ้า แล้วไหนไม่เห็นหิน
ก็ฟาร์มหินด้านบนน่ะ
โอ้เขาสู้หินไม่ไได้หรอกหินอะ
ฮะ
ฉันสู้หินไม่ของฉันไม่ได้หรอก
ก็แคนให้หินขิมไปไง เฮ้ยอย่าแย่งดิ
มันอยู่ในตัวค่ะนะคะในตัวฉันไม่มีหินนะคะ
ไหนบอกสู้หินไม่
มีหินแค่ตัวมีในตัวค่ะมีแต่หินอะฉันไม่มีแค่หนึ่งก้อน
มีแต่หินจริงๆ ไม่มีอย่างอื่นเลย
ไม่หินมีที่จริงฉันมีหินอยู่หิน14แล้วก็อีก37
เพราะขิมไปฟาร์มมาอย่างเดียวไงไม่ช่วยฉันทำอะไรเลย
เอาก็ฉันไม่ได้ใช้หินไง
ขิมก็ไม่หัดทำประโยชน์แบบ ประโยชน์ตามใจตัวเองบ้าง
โอ้ย
ประโยชน์ที่มันไม่ใช่ประโยชน์แบบ ประโยชน์ส่วนรวมอะ
โอ้ยแล้วทำไมล่ะ
นึกว่าเป็นบล็อก
โอ้ยก็ โอ้ย
ขึ้นได้ใช่ไหม ยา ยายา ยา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  ยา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 ร้อย ไม่รู้นักหนาเนี่ย ขุด ได้บล็อกน้ำแข็ง แล้วก็เอาที่ขุดไปขุดหินแล้วเราจะพูดทำไมวะ เมื่อไหร่จะเจอเหล็กแค่นั้นแหละ ถ้าเจอเหล็ก ก็ยอดเยี่ยม
แคปหมูแคปหมีนะแคปหมูแคปแคปหมีนะแคปหมู
น้องคันเสพติดมีมต่างๆเยอะแยะมากมายจนตอนนี้ขิม
แคป แคป แคป
เอามีมไปพูดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายเหมือนขี้
ยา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 
เฮ้ยข้าวโตแล้วข้าวโตแล้ว ขุดข้าว
ใครใครไม่หุบปากเดินปาก
ขุดข้าวได้ข้าวสองอัน
พี่แกทำอะไร
ยังข้าวขนมปังยังไม่ได้เลย
พี่แกทำอะไร
ฟาร์ม
เรามา อ๋อต้นไม้ฉันปลูกเอง
เดี๋ยวนะใบไม้ขนาดหายไปไหนหมด
นู่น กำลังลงมาข้างล่างอยู่ นะลองลงมาข้างล่างหน่อย นะ ลงมาข้างล่างหน่อยนะ นะ ลงมาข้างล่างหน่อยได้ไหม ลงไปเลย
ทำไม ทำไมมีอะไร
ช่วยขุดหน่อย
โอเค ช่วงเวลานี้ก็ช่วงเวลาขุดยาวๆ หรือเปล่าไม่รู้
ช่วงเวลา
ขุดแบบ
ผมจะใช้แผนนี้เพื่อให้ราตรีก่อน
เราจะเอาอย่างนี้ ฉันจะพยายามหาหินให้ได้เยอะที่สุด
อ้าวพัง ไปได้อีกอัน
แล้วก็ใช้เวลาให้มันประหยัด
ขโมยของไอ้เพื่อนมาไอ้เพื่อนเพิ่งโดนฆ่าเนี่ยมันได้อีกอันไหนอะ เพื่อนมันมีดาบแค่มันมีดาบแล้วก็มันมีแค่ ที่ขุดหินอะ ที่เหลือมันไม่มีมันใช้มือตัด
เอาเป็นว่าฉันจะขึ้นไปละช่วงเวลาที่บอกว่าจะทุบหินจะอยู่ในเหมือง ฮะ ดีดีดีขุดไปเลยขุดไปเลย
แต่ไม่ต้องใช้เยอะ
เออ
ไม่ต้องอ๋อค่ะออกยัง
โนอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตหาย ทำไมอ่ะมันทำไมอินเทอร์เน็ตหายอ่ะ
ไปดูดูเห็นมันลอยลงไปถอดปลั๊กเลย
เอ้า มันลอยไปไหน
ก็ออกไปดูแล้วเปิดไฟดูอ่ะ
อ๋อไปเปิดไฟดู
เอ้า แล้วอินเทอร์เน็ตหายไปไหนอ่ะ อินเทอร์เน็ตหายอ่ะ
ไฟมันแมบแมบแมบน่ะ
มันกระพริบอ่ะ ไฟมันกระพริบอ่ะ นั่นน่ะ ไฟเป็นอันน่ะ นั่นน่ะ แล้วไม่น่าแอร์ปะนี่ทำอย่างอ่ะ
เราแอบแกล้งแขน
โอ้ย เน็ตกลับละ
เลย
ท่านออกยังอ่ะ
กำลังเข้า
ท่านออกแล้วเข้าไปอ่ะ
เน็ตหาย เอาว่าคลิปจบแค่นี้แล้วกัน เน็ตหายอ่ะ เอาว่าคลิปจบแค่นี้จริงๆแหละ ไปละ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย นะ